สวัสดีค่ะ คุณแม่พาแชร์วันนี้พาเข้าครัวมาทำเมนูแกงเขียวหวานไก่ใส่หน่อไม้เปรี้ยวนะคะ วัตถุดิบของเราหน่อไม้นะคะ หน่อไม้เปรี้ยวหน่อไม้ดองของคุณแม่ทำเองนะคะ ถ้าใครอยากทำเป็นหน่อไม้ออกมาขาวๆน่าทานอย่างนี้นะคะ สวยงามให้ย้อนไปดูที่คลิปที่เคยลงแล้วนะคะ แล้วก็จะมีไก่ค่ะ สับเป็นชิ้นพอคำ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ขอโทษค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว พริกแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็จะมีพริกเขียว ใบกะเพรานะคะ ขอโทษค่ะ ใบโหระพา แล้วก็ใบมะกรูด เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ แกงหน่อไม้ เอ่อ แกงเขียวหวานนะคะ เราก็นิยมกัน บางทีก็จะเป็นมะเขือ มะเขือพวง มะเขือ ยาวนะคะ แต่วันนี้แม่ขอเป็นแกงใส่กับหน่อไม้เปรี้ยว ก็จะได้รสชาติอีกรสชาติหนึ่งนะคะ เราผัดพริกแกงให้หอมค่ะ พริกแกงเขียวหวาน ลงกับหัวกะทิของเรานะคะ ความเข้มข้นของกะทิแล้วแต่ใครชอบมากก็ให้เพิ่มความเข้มข้นได้นะคะ เราทานแต่แกงเขียวหวานไก่ใส่มะเขือแล้วเราลองมาทานแกงเขียวหวานไก่ใส่หน่อไม้เปรี้ยวนะคะ ก็จะอร่อยอีก เมนูหนึ่ง เราผัดพริกแกงจนหอมเลยนะคะ หลังจากเราผัดพริกแกงจนหอมแล้วเราก็ ใส่ไก่ที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ผัดพริกแกงกับไก่ให้เข้าเข้ากันค่ะ ให้เขาส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ เราผัดพริกแกง กับไก่ได้กลิ่นหอมตามที่เราต้องการ เราเติมน้ำกับ หางกะทิเลยค่ะ ตอนนี้กะทิของเราเดือดแล้วนะคะ ไอ้น้ำแกงของเราก็เดือดแล้วนะคะกับไก่ ขั้นตอนนี้เราใส่หน่อไม้ลงเลยค่ะ หน่อไม้อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะนำมาเอ่อลงมาแกงเราล้างน้ำออกก่อนหนึ่งน้ำนะคะ เพราะเราไม่ต้องการให้เขามีรสเปรี้ยวมากค่ะ เรารอให้หน่อไม้สุกแล้วเราค่อยมาปรุงรสนะคะ ตอนนี้ไก่ของเราก็กับหน่อไม้ของเราก็สุกแล้วนะคะ เรามาปรุงรสกันเลยค่ะ แม่จะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ตามด้วยพริก พอเราใส่ใบมะกรูด น้ำแกงของเราหอมมากเลยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ แม่ใส่ลงไปสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราจะค่อยๆปรุงไปแล้วก็ชิมไป ถ้าขาดรสอะไรเราค่อยเพิ่มได้ ถ้าเราใส่น้ำปลาหรือน้ำตาลเยอะจนเกินไปแล้ว ถ้ารสชาติไม่ได้ดังที่เราต้องการก็จะแก้ยากนะคะ แม่จะแกงน้ำไม่ค่อยเยอะนะคะ แม่จะแกงน้ำคลุกคลิก คนให้ส่วนผสมเขาเข้ากันค่ะ เรามาชิมรสนะคะ แม่ขอเพิ่มน้ำปลาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ขอชิมดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม รสชาติ อร่อยมากเลยค่ะ สุดท้ายใส่ใบ โหระพานะคะลงไป เพิ่มความหอมอีก ขั้นตอนนี้นะคะ สุดท้ายแม่ก็ราดหัวกะทิลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้น้ำแกงของเรามีความเข้มข้น เป็นนั้นเสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ นี่ให้ดูใกล้ๆนะคะ น่าทานไหมคะ แกงเขียวหวานไก่ใส่หน่อไม้ ส้มหรือหน่อไม้เปรี้ยวของคุณแม่พาแชร์ก็เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบเทปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามว่าครั้งต่อไปคุณแม่พาแชร์จะพาเข้าครัวทำเมนูอะไรนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิป เมนูอร่อยๆนะคะ เทปนี้สวัสดีค่ะ